ทนายเกิดผลทวงถามสัญญานายอัจฉริยะที่ให้ไว้ต่อหน้าศาล ทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าคุณอัจฉริยะคุณลืมสัญญาที่ให้ไว้กับผมต่อหน้าศาลหรือเปล่าครับที่คุณยกมือไหว้ขอโทษผมและรับปากผมว่าจะไลฟ์สดผ่านช่องโคนันเมืองไทยขอโทษผมตั้งแต่เมื่อวานที่คุณนำความเท็จมาฟ้องผมจนผมต้องฟ้องคุณกลับในข้อหาร่วมกันฟ้องเท็จกับทนายของคุณก่อนสืบพยานคุณแถลงต่อศาลยังไงผมก็เชื่อใจคุณตามนั้นซึ่งเรื่องคดีผมให้อภัยคุณและยินดีถอนฟ้องให้คุณทันทีคุณจงใจหรือหลงลืมที่จะไม่ไลฟ์ขอโทษผมตามสัญญาผมลูกผู้ชายทำตามสัญญาไม่ดำเนินคดีกับคุณต่อและผมทวงสัญญาแบบลูกผู้ชายคืนจากคนชื่ออัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์แค่นี้ครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ